You are my everything. 눈 넘은 기다릴게 돌아오길 바래.
ว้าว
알려주고 싶은 게 너 사라진 순간 의미를 이해했어. You are my everything. You are my everything. 이 순간 이해했어. 너 내게 중요한 걸 무엇보다. You are my everything. 눈 넘은 기다릴게 돌아오길 바래. 사랑 여전하게. แม้ว่าเวลาจะนานและผ่านเลยไป เธอยังอยู่ในหัวใจไม่เปลี่ยนไป จนวันสุดท้าย You are my everything. ที่ทำลงไปฉันเสียใจ ถ้าหากย้อนมันกลับไป จะไม่ให้เธอจากไป ให้รักเราเป็นเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ตุ๊กตา
จำได้ใช่ไหมคะ
จำ
จำ
จำได
ได้
ได้
้
จำแม่นเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๊ย พี่ป๊อป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราไม่เคยเจอกันสวัสดีค่ะ
เราไม่เคยเจอกันแต่เราเคยโทรหาเธอ
อุ๊ย จริงเหรอคะ
เฮ้ย
เธอลืมไปแล้วเราเคยโทรไปบอกว่าเราอยากชวนมาอยู่แบบค่ายเดียวกัน
อ่า
จำได้ปะ เราเคยถามตุ๊กตาว่าแบบเราชอบเสียงตุ๊กตามากเราอยากแบบอยากให้ตุ๊กตามาทำงานด้วยกัน
จริงเหรอ อันนี้พูดจริงๆหรือว่าเพราะพี่หันมาคะ
พูดจริงๆ
เอาเหรอ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกลเม็ดหมดอ่ะ
ไปใช่ยน
จริงเหรอ นี่หนูโอนเอ็นเลยนะ
จริง
หนูโอนเอ็นนิดนึงถึงแม้ว่าใจหนูอะ
พี่รู้ว่าทางอื่นอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> พี่โจ้
กูต้องทำงานแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยว
งานต้องมาแล้วตอนเนี้ย
มี story กันมาคราวที่แล้วนี่แบบแทบตายอ่ะแทบตายแย่งแทบตาย
ทำไม
ไปหาอะไรกินดีกว่า
อ่ะแย่งแทบตายแย่งกับไอ้แต้มเนี่ย
ไปเลยไปเลย
คงไม่มีประโยชน์แล้วล่ะเราสองคนไปหาอะไรกินไป ฮะ
จริงๆแล้วเรารู้สึกได้เลยยังหันไปบอกกล้องตุ๊กตา
รู้แล้ว
เสียงว่าตุ๊กตาปั๊บอ่ะอีเหียมึงเอาไปเลย
ใช่ใช่คือแย่งแทบตายแย่งแทบตายเลย
ไม่กล้าแย่งอ่ะ
คือปีนี้กูย้ายมาเก้าอี้นี้เพราะคราวที่แล้วเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาอยู่ตรงนี้
เขาเลือกคนที่เก้าอี้นี้ ผมรอคนที่ นี่เป็นคนที่รอเลย
แต่ว่าหนูอ่ะบอกไว้ใน VTR ว่าถ้าพี่ก้องหันคนแรกหนูจะเลือกพี่ก้องแน่นอน
หนูลูกหนูลูก
มันไม่สำคัญหรอกว่าจะหันที่เท่าไหร่มันไม่สำคัญ
ใช่ ไม่สำคัญหนูลูกเหมือนเขื่อนเหมือนผัวคนแรกผัวคนที่สองผัวที่สามผัวอยู่ดีมันคือผัวลูก
ใช่ คุณแม่พูดถูกเราต้องเลือกผัวที่หล่อที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกเราต้องเลือกผัวเราไม่ได้ผัวคนแรกไม่เกี่ยวผัวคนสุดท้ายก็ไม่เกี่ยวผัวแปลว่าผัวเสมอกัน
อ๋อ ดีค่ะเป็นคำแนะนำที่ดีมาก
เดี๋ยวนะ ขอไปสักได้ไหมผัวคือผัวเสมอกันเนี่ย ไม่เคยได้ยินครั้งแรกจากรายการนี้แหละ
<laughs> เออ
มีที่ไหนว่าผัวคือผัวเสมอกัน
ร้องแล้วร้องเก่งขึ้นเยอะด้วยร้องแบบว่า พลังงานมาแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะคือเซอร์ไพรส์จากรอบเมื่อคราวที่เคยมาประกวดตอนนั้นซีซั่น2นะ
ซีซั่น2ค่ะ
โหก็ยังร้องแบบว่าเสียงยังแบบน่ารักน่ารัก
ประมาณ 25 ปีที่แล้วอ๋อไม่ใช่นานไป
ยัง ประมาณ8ปีที่แล้ว
ใช่
8 ปีที่แล้ว
คือคำแรกนี่รู้เลยว่าตุ๊กตาเพราะอะไร ความใสความไอ้นี่ของนางไม่มีใครสู้นางในความใสทั้งหมดที่มีมาในแบบ9 ปี9ซีซั่นเนี่ย
เนาะ
คือนางใสมากใสจนเรานึกถึงคำแรกเปล่งมานึกถึงคิมินาริเดราโซเรเด ใช่แล้ว
เพราะมาก
ตุ๊กตานี่เป็นคนที่โค้ชเลือกกันนานที่สุดนะถ้าพี่จำไม่ผิดเป็นคนที่
นานค่ะ
เป็นผู้เข้าแข่งขันที่โค้ชแย่งกันแบบหนักหนามาก
ใช่พี่โจฮาราคิรีหนูจำได้
ใช่ใช่
เอาปากกาเปิดสะดือแทงหนู
อยากจะเอาปากกาแทงเข้าไปในสะดือแต่ไม่น่าจะถึงตรงไหนเหมือนกัน ไม่น่าจะค้างอยู่ตรงไส้ดินสออะไรสักอย่างไม่ได้จะไปไหนเหมือนกัน แต่ว่าเราจะบอกว่าเสียงอ่ะมันหากันได้เสียงแบบตุ๊กตาหากันได้แต่วิธีการถ่ายทอดแบบตุ๊กตามันไม่มีใครทำได้
พี่เขา hard sell มากเลยนะ
ใช่มันก็พูดอย่างเงี้ยมึงก็พูดอย่างเงี้ยกับโจอี้มึงก็พูดอย่างเงี้ยมึงก็พูดอย่างเงี้ย
เป็นไงโจอี้ตอนนี้เกือบจะ200 ล้านวิวแล้ว
ว้าวเย้
ไม่อยากจะแหลง
ค่ะ
อย่าเกลียดเสียงหัวเราะ
ค่ะแต่แม่หนูยังไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่ก้องเลยนะคะ
นี่
เดี๋ยวพี่พาไปถ่ายได้
เราจะถ่ายกันทั้งครอบครัวเลย เราจะถ่ายกันทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ หนูก็โอนเอ็นอยู่เพราะว่าวันนี้พี่ก้องเหมือนกงยูมาก
เนา
เหรอ
ใช่
ะ
ขอบคุณมาก
พี่ก้าพี่ก้องเป็นกงโย
พี่
นั่นไง
โจทำหน้าเจือนมาก
ถ้าที่ก้องกงยูกูก็กงกงอ่ะตอนนี้
ครับพี่ก้องเป็นกง
<laughs>
บอกกงกงเลยว่า ยังอยากได้อยู่มากมาย
พี่เราเจอกันบ่อยไง
เราเจอกันบ่อยเราเจอกันบ่อย
พี่หันคนแรกด้วย
ใช่แล้วเราเจอกันบ่อยด้วยเราแบบ
ชินแล้ว
พี่ก้องบอกว่าชินแล้ว
ชินแล้วเจอกันบ่อยชินแล้ว
คือไอ้ที่โทรไปหาชวนมาร่วมงานมันจะเท่าอะไรกับแบบ เธอร้องที่ร้านแล้วฉันแบบอาสาขึ้นไปร้องกับเธอบ่อยๆอ่ะ
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยตุ๊กตาร้องเหรอวะ ไหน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 ตุ๊กตาพี่ขอร้องด้วย
มันก็เหมือนคนมาตามคนมายืนจีบเราทุกวันอะแล้วก็พอเอาจริงไม่เอาหายไปไหนก็ไม่รู้เงี้ยหรอหรอ
นี่
หรอ
มีเหตุผลนะ
จริงๆเจ๊ไม่ได้ช่วยนะเจ๊เป็นศัตรูกับทุกคนแค่นั้นเอง
เฮ้ย ทีหลังนะ ทำเก้าอี้อีกตัวหนึ่งให้พี่คิมนั่งข้างบนแล้วเป็นโค้ช of coach ดีกว่า คือโค้ชพวกกูหมดทั้ง3คนได้หมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห
ค่ะขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่ขอบคุณ คิดถึงมากเลยนะคะคิดถึงมากแค่เดินเข้ามาข้างในก็ คิดถึงวันนั้นแหละ ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณรายการด้วยนะคะหนูต้องเลือกแล้วใช่ไหมคะนี่คิดถึงคำนี้มากเลย หนูต้องเลือกแล้วใช่ไหมคะ
เลือกเลยค่ะ
หนูขออนุญาตเลือก พี่ป๊อปค่ะ
Yes! ได้มาแล้ว โทรหาตุ๊กตาตุ๊กตาได้อยู่ด้วยกันแล้ว ก็ดีใจมากนะคือตุ๊กตาเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่คน The Voice จำได้แน่นอน แล้วเขาเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ทั้ง รูปร่างหน้าตาลักษณะวิธีการเล่น live performance หรือกระทั่งเสียงเพลงของเขาวิธีการร้องของเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็คิดว่าไม่มีเหตุผลที่ผมจะไม่ได้หันไปก็ชอบมากนะ
เดี๋ยวรอ All Star รอบต่อไป
น่ารักอ่ะ
เรา เพลงญี่ปุ่นไปแล้วเพลงเกาหลีไปแล้ว
เออ
รอฟังเพลงอินเดียรอบหน้า
เออ
โหตุ๊กตาจมาพรนี่กลับมาครั้งนี้คือพอได้ยินเสียงก็จำได้แล้ว ก็หันกลับไปอีกรอบหนึ่ง ไม่เลือกอีกนะครับเลือกป๊อปนะครับ ชอบผู้ชายกลางๆกัน ไม่ชอบ สีจัดจ้าน <laughs> โอ้ยเสียดายอ่ะ
ก็แบบว่ามันเหมือนวันนั้นเลยเนาะเขาก็มีการพูดคุย แล้วแต่ว่าพี่ป๊อปอ่ะเขาดันพูดมาว่าเขาเคยโทรหาคือไปอาจจะไปตายด้วยคำว่าเราชอบเสียงเธอมากอะไรเงี้ย ก็เลย ยังอยากร่วมงานกับพี่ป๊อปค่ะก็เลยเลือกพี่ป๊อป เหมือนวันนั้นเลย